การกล้าล้มอีกครั้งมันคือทักษะชีวิตอย่างหนึ่งของคนรุ่นเราแล้วนะครับ เรื่องนี้คงจะไม่ต้องมาพูดกันเพราะว่ากว่าที่จะ เดินทางมาถึงหน้าจุดนี้ของชีวิต ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะผ่านการผิดพลาด ผ่านการ ล้มเหลวมาพอสมควรกันทุกคนนะครับ แต่เราเลือกที่จะล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องกลัวล้มอีกครั้งนะครับ เพราะว่าชีวิตมันสามารถเริ่มต้นได้ อีกครั้งเสมอนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าทุกอย่างที่ได้มาในชีวิตไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ทุกอย่างผ่านความผิดพลาดผ่านความล้มเหลวมาพอสมควร มันจึงเป็นบริบทหนึ่งในชีวิตของผมเลยชีวิตผมเลยนั่นก็คือความล้มเหลวนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกที่จะ ล้มแล้วลุกนะครับไม่ยอมล้มแล้วนอนต่อนะครับ เพราะว่าชีวิตเรายิ่งเหลือน้อยลงทุกวัน เรายิ่งต้องมีความเข้มแข็งมี พลังชีวิตที่จะก้าวต่อไปนะครับเพราะว่าเรายังมีความรับผิดชอบต่อชีวิตคนอีกหลายคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ วันนี้เรามีประสบการณ์แล้วไม่ต้องกลัวที่จะ ล้มอีกครั้งนะครับ คนส่วนใหญ่กลัวล้มจนลืมว่าล้มคือทางลัดที่ทำให้ชีวิตไปเจอบทใหม่ครับ